เลยไม่เรียกให้เขามาเอาอ่ะเอ็ม
ฮะ
เป็นไม่เรียกให้เขามาเอา
ตาน้ำตื้นๆเอาไปให้เขา เจ๊ฟ้าดูตาหนู
หืม
นั่นน้ำ
น้ำตึงงองแล้ว ตึงคอแล้วตึงคอแล้ว <laughs> เดินดีๆเดี๋ยวไปกับน้ำเถอะ นี่นอนกลางคืนระวังคาบระวังงูมั่งอ่ะ ระวังคาบระวังงูวันนอนนั้น น้ำถึงใต้ทุนอ่ะ โอ้ดูรอแต่ข้อแล้ว บ่เธอเดินไม่ได้แล้วจม
ได้ กลัวเลย
นี่ตำนี้กันตำตาแล้วนี่นะ นี่ถึงข้อเลยไม่ต้องเน่งอันนี้
ไม่ตรงนั้น
นะ
เจ็บนี่
<laughs>
ถ้าตรงนั้นนั่นเจ็บนี่
โน่ถึงเขาถึงข้อเลยเนาะ แม่แกไอ้
เอ๊ะนำมาแล้ว ไอ้นักเรียนแม่กวางเก่งเก่งมั่งเหรอ
น้ำสูงว่าวันก่อนลาว โอ้นน รถขนไปตั้งบนนนหมดแล้ว